อืมโคตรอร่อยครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมไม่เป็นไร
한참 지렸지 당신.
มีครับ อย่ามัวแต่คุยครับคุณเนี่ยครับ
เพื่อนเต่าครับ
ดูแก้วหน่อยครับรอยอย่างแรงนะ
โอ้โห
เอาออกไปเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chang1994 นะครับ โอ้โห วันนี้เรามีนี่ครับ สนับสนุนโดย
อย่าไปบอกเขา
อะไรก็ไม่รู้ครับ
ยำแซ่บ
แต่ยำแซ่บใช่ไหม อร่อยมากครับอันนี้ครับ พอดีเรามาร้านไก่นะครับผมก็เลยมีไก่เยอะมากเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเอาน้ำยำนี้มานะฮะก็เพราะเราได้นี่ครับ
หมดแล้วครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกครับผม
เดี๋ยวจะตัว
ปลาหมึกครับ แต่ว่าน้ำจิ้มของปลาหมึกเนี่ยนะฮะมันไม่แซ่บครับ เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่แซ่บมันไม่จัด
มันอ่ามันไม่ถูกปากเราครับ มันเป็นของสไตล์เกาหลีนะฮะเราก็เลยไปเอาของไทยมาครับ
สไตล์เกาหลี
นี่ครับ อือหือ
กูว่าเดี๋ยวพวกมึงใส่อีกตัวหนึ่งแน่เลย
อร่อยมากนะครับ อือหือโคตรอร่อยครับ
เหลืออุด้งนะพวกมึงหลบทางให้อุด้ง
อ้าวตากล้องครับ
นี่
คุณถ่ายนี่ครับ
这样的。哎，导演，手上出没？
โอ้โหมึงดู
ไหนชิมกุ้งดูนี่เป็นยังไง
น้ำจิ้มนี่อร่อยไหม
ทราบครับ
คุณไปซื้อได้เลยนะครับ เขาไม่ได้โฆษณาให้เรานะ แต่คุณไปลองซื้อได้เลยว่า
ไปซื้อร้านเจ๊น้อง
อร่อยแน่นอนฮะ
ไปซื้อร้านเจ๊น้อง
โอ้โห ดูครับ อันนี้ครับ
อืมข้าวมันอร่อยมาก
แล้วอันนี้ดูนะครับ
ต้องเอาไก่มาลอง
อันนี้คือ signature ของร้านนะครับ
มึงจะให้กูหยิบกุ้งเลยอร่อยนะ
ดูครับ อือหือ
จิ้มตัวนี้อร่อยอือ
แล้วก็มีกุ้งด้วยนะฮะ อันนี้เป็นกุ้งนะครับผม
อร่อย
อืม
อือหือ
มีไก่ทอดแล้ว
น่ากินอยู่
โอ้香อ่ะ
ไม่บีบมะนาวอ่ะ
จึงเชียง
真香
เขาประดับมาให้ดูค่ะ
อ่ะ
ไม่บีบเลมอนอ่ะ
หอมมากอ่ะ
เอาช้อนให้หน่อย
ไม่บีบเลมอนอ่ะ
อือหือ
뭐 이거 뭐 뭐 초콜릿 젓 가락.
อืม
아 젓가락. 오케이.
อร่อยมากเลยครับ อือหือ
언니 뭐하고 우동 할머니
อุด้งไม่มีเหรอแกทำอยู่
แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ
走，
คือในนี้ครับ
새우 맛있지?
ชนแก้วหน่อย
안 돼도 돼. 응?
อุด้ง
새우 맛있
วันนี้เพื่อนเต่าผมเลี้ยง ถูกต้องป่ะ
ถูกต้องครับ
อุด้ง
วันนี้เงินเดือนออกนะ
โอด้ง
ครับ
หลังจากที่ผัดเรามาหลายรอบ
ใช่ครับผม
어, 무슨 우동?
อะไรนะที่เป็นรูปวันนั้นที่เราถ่ายมีไหมหรอ
Very good
เอาไม่เอาส
มีแค่นี้ใช่ไหมไม่เป็นไร
한참 지렸지 당신. ครึ่งตัวมึงต้องเจอน้ำจิ้มสูตรเด็ดกู
สลัดก็ได้
เอาเขามากินเบียร์กันคุณมาแชทหาสาวที่ไหนแล้วฮะ
ไม่มีครับ
โอ้โห
แกเอามาให้เรา
มีครับ อย่ามัวแต่คุยครับคุณเนี่ยครับ
เพื่อนเต่าครับ
ดูแก้วหน่อยครับ
เพื่อนเต่าครับ
ครับผม
ถ้าผมบอกว่าคุณโสดอีกเนี่ย เดี๋ยวสาวใน TikTok เนี่ย หรือว่าสาวใน YouTube เขาก็จะมาหาคอมเมนต์อีกแล้วนะฮะ
ยินดีครับ ยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะชวนคุณไปเล่นหุ้น
ถ้าใครโสดจริงก็ทักเข้ามาได้นะครับ
อากาศ
ไม่ใช่โสดปลอมๆนะที่ทักเข้ามา
ครับผม 这什么啊？
ไก่อร่อยมาก
โอ้
พี่ฟ้าเป็นไงอร่อยปะ
ทั้งไก่ทั้งกุ้ง
อะไรมาเลยครับ กุ้ง
พี่ฟ้ากินน้อยๆนะไก่อ่ะ เดี๋ยวเก้าถามหา
กูไม่มีอะไรจะคุยกูกินอยู่
อืม刚才
เดี๋ยวกูกินไม่ทันคนอื่น
แม่กูทำงานเหรอ
อือหือ
คนเกาหลีเข้ามาแล้วเน้นกินเหล้าเราเน้นกินกับ
อื้อหือ กรอบมาก
ร่อยไหมร่อยไหมเพื่อน
ร่อยอย่างแรงเลย
我记得是是这个。
โอ้โห
เอาออกไปเลย
อันนี้เรามากินเบียร์แต่ทำไมใส่กับแก้มเยอะมากเลยฮะ
เลี้ยงกับแก้มนะเรา
ดูครับ
เอออร่อยมากนะเนี่ยคนอื่นเขากิน
แล้วก็หมดไปสองอย่างแล้วเอาไปเก็บแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวมอรอนี่ครับหม้อไฟครับ
มองไป
ตัวเด็ด
คนเกาหลีนี่เขากินแต่เบียร์นะ เรานี่กินแต่กับ
เนาะ
อืม
ไม่ออก
ขนาดเปิดแอร์ไว้เหงื่อยังแตกเลยมึงคิดดู
你干了老师，
เอาเฟรมผมเลย
来来今天了。
เฮ้ยเขาลงโอเด้งมาทำไมหมดแล้วฮะ
โอ้ย
กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
มันอร่อยครับ
มึงนั่งโม้อยู่เนี่ย
โอ้นี่
โอเด้งอ่ะเขามีน้ำซุปให้อยู่แล้ว
而且你干这个，
คุณเอาไปกินกับน้ำยำโอ้โห
ใช่ โอ้ยบอกเลยไม่เคยกินครับสูตรนี้ครั้งแรกเลยอร่อยมาก
你呃在在装在装你这个，
โอ้โห
โคตรอร่อยเลย
干了呀，
อือหือ
装的多好吃的不得啊？
พอแล้วดึกแล้ววันหลังก็มากินใหม่
คิดถึงสมัยเมื่อประมาณสามปีที่
อะลูก
โอเคเดี๋ยว
แล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้คือเราจะ reaction นะครับว่าภาษาของแต่ละท้องถิ่นเนี่ย อูด้งเขาเรียกอะไรครับ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ภาษาอาขาดอูด้งเรียกอะไรครับ
บ้านกูไม่มี
กูไม่รู้อ่ะ ชื่ออะไรวะอุด้ง
ฮะ
ต้มซุป
เต้าหู้
อืม
เต้าหู้เพียเหรอ
ถ้าใครรู้ว่าอุด้งภาษาขาชื่ออะไร แนะนำให้คอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะว่า
อะไรคอมเมนต์เลยเหรอ
ให้คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพราะผมไม่รู้
อ่า อาฟากวอูด้งภาษาจีนเรียกอะไรครับ ภาษาไต้หวัน
这个豆腐皮呀、
豆腐渣，
豆腐渣是吗
对。
อ่า แล้วจีนยูนานนะครับ จีนห่อคนนี้
豆腐皮。
อันนี้
豆腐皮แล้วภาษาอีสานนะครับ
บ้านกูไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอ้โห
出那看。
ถ้าเจ้า
พี่บ้านไม่เป็นเนี่ย
สำหรับเจ้าของช่องเขาเรียกว่าจิจิโมโมนะครับผม
พอจะซื้อเบียร์แจ้งถูกสิหรอ
อ่าดูครับ
รีบกินรีบกลับรีบนอน
น้ำซุปอร่อยมาก กินดิน้ำซุปหวานมาก
ถ้า是亲亲。
อ่าอันนี้ใช่เป็นนั่นเหรอฮะ
ตายแล้วค่ะ
อ๋อแล้วใครเป็นคนจ่ายตังค์ครับเนี่ย
อันนี้แสนสี่นะคะ
นี่ไง
แสนสี่
เออ กู กูจ่ายสี่หมื่นมันจ่ายแสนหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจมัน
อันนี้
เออ
คุณจ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
จริง ๆอ่ะ กูจ่ายสี่หมื่น
แล้วแต่เขานี่ส่ง
กูจ่ายสี่หมื่นนี่กูเก่งใจมากเลยนะ เพราะมันบอกว่ามันจะจ่ายหมดไง
ฮะ
เดี๋ยวจ่ายแสนหนึ่ง
อ๋อจริง ๆ คือเพื่อนคนนี้จะเลี้ยงทั้งหมดนะครับเพราะวันนี้เงินเดือนออกนะฮะ
มันบอกว่าถ้าถ้าจ่ายไม่ถึงแสนมันจะดูแบบไม่โอเคมันรู้สึกไม่
เออกูเก่งใจ
อ๋อ
ดี
โอเค
เอาเบียร์ไว้ได้ยังไงน่ะ
เดี๋ยวที่อะไรมึงรีบยกให้หมดเร็วๆเขาจะกลับบ้านแล้ว เร็วๆเขาจะปิดร้าน
เอามา
กูก็จะต้องมีเวลาไปนอนเกลี่ยโทรศัพท์ใหม่
我多来嘛，
我来两个。
不是我吃那个鸡多了，อิ่มเกิน
กูเชื่อแค่ฝั่งมันขี่มาซื้อแล้วก็
เจ๊ ปิดคลิปสิ
กูช่วยผัวกิน
เอาใส่กล่องโทรศัพท์มา
อันนี้จริงๆกูไม่ได้อยากกินนะ กูช่วยมันกิน
โอเค
我帮你吃。
โอเค
เมาแล้วพี่ป้าเห็นไหมนะ?